พร้อมครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณกำลังใจที่มอบเป็นดอกไม้อันสวยสดงดงามมา ทานตะวันตองเก้าซันแอดมินและลุงพลป้าแตนและช่องมนโอม ครับดอกไม้สวยสด วันนี้พบกันอีกครั้งในวันที่ วันที่หกธันวาคม สองห้าหกห้า ซึ่งวันนี้เป็นการนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์ สองวันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แต่เนื่องจากวันนี้ว่าพยานฝ่ายโจทก์ซึ่งจะเป็นกลุ่มพยานเกี่ยวกับ ด้าน นิติเวชด้านแสงซินโคตรอน พยานท่านติดราชการ เลยขอ เอ่อเลื่อนการมาเป็นพยานศาลในวันนี้ นะครับ วันนี้ก็เลยไม่มีการสืบพยานฝ่ายโจทก์ คงจะมีการนัดใหม่ในครั้งหน้าเดือนหน้ามกราคมนะครับ ก็เป็นตามกระบวนการวิธีพิจารณาความนะครับ พยานฝ่ายโจทก์สืบให้หมดก่อนแล้วถึงจะเป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลย สำหรับวันนี้ก็เป็นการพิจารณาตามปกติตามวิธีพิจารณาความอาญาตามปกตินะครับ ส่วนรายละเอียดหรืออะไรความเป็นไปต่างๆเชิญท่านทนายสงกาครับ
ครับ สวัสดีครับ ทาง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ที่ติดตามข่าวนะครับ คือวันนี้ก็มีการนัดสืบพยานโจทก์อย่างที่ท่านทนายสุรชัยแถลงนะครับ สืบพยานโจทก์ปรากฏว่าหมายเรียกพยานไว้สี่ปาก มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานของโรงพยาบาลตำรวจสอง สองปาก มาไม่ได้นะครับ ติดภารกิจนะ ส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ ก็มาไม่ได้ติดภารกิจนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือสถาบันวิจัยแสงซินโคตรอนก็มาไม่ได้ติดภารกิจครับ วันนี้นัด สืบสี่ปากก็วันนี้พยานติดภารกิจแล้วก็ติดประชุมนะมาไม่ได้ ทางพนักงานอัยการโจทก์ก็เลยขอเลื่อนคดีไปนะครับ ความจริงในการนัดสืบพยานโจทก์วันนี้นะฮะวันที่หก ก็มีวันพรุ่งนี้ด้วยวันที่เจ็ดธันวาคมนะ เมื่อพยานโจทก์ติดภารกิจนะ ก็ไม่สามารถมาศาลได้ ทางอัยการโจทก์ก็เลยขอเลื่อนทั้งวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ ก็แปลว่าทั้งในวันนี้และพรุ่งนี้ที่นัดสืบพยานโจทก์ก็ไม่ได้สืบพยานนะครับ คดีก็เลื่อนไป ซึ่งมีวันนัดอยู่ปีหน้าก็คือมกราคมนะ สี่ ห้า หก มกราคมนะครับ จึงทำให้คดีต้องเลื่อนไปสืบพยานในวันที่ สี่ ห้า หก มกราคม สองห้าหกหก นะครับ สำหรับคดีนี้นะครับ คือยังสืบพยานโจทก์ต่อยังไม่หมดนะครับ ส่วนเมื่อสืบพยานโจทก์เสร็จแล้วถึงจะมีการนัดสืบพยานจำเลย อีกทีหนึ่งนะ ซึ่งศาลท่านก็นัดไปแล้วนะครับ ว่าสืบพยานจำเลยว่าช่วงเดือนมิถุนายนต้นๆถึงกลางมิถุนายนนะครับ ก็ก็ต้องรอให้สืบพยานโจทก์แล้วก็จำเลยเสร็จก่อนในคดีนะครับ ในส่วนของคดีก็ต้องเดินไปตามกระบวนการนะฮะเดินไปตามระยะเวลาที่ศาลท่านกำหนดไว้ที่กำหนดนัดไว้ว่า สืบพยานโจทก์เสร็จแล้วก็ค่อยสืบพยานจำเลยนะครับแต่พยานโจทก์ก็ยังเหลืออีกจำนวนมากพอสมควรนะฮะ จำนวนมากพอสมควรนะครับ ก็เหลือพยานโจทก์นัดสืบพยานไว้สามนัดมีสี่มีห้ามีหก มกราคมหกหกไม่แน่ใจว่าจะสืบพยานเสร็จหรือไม่พยานโจทก์นะครับ ก็ก็ต้องรอรอสืบพยานนะ ครับผม การสืบพยานโจทก์ก็ก็มีขั้นตอนอย่างที่ทางท่านทั้งหลายทราบแล้ว นะสืบพยานเสร็จแล้วฝ่ายจำเลยก็ถามค้านพยานนะทางโจทก์ก็ถามติงนะ ตอนนี้ในส่วนของโจทก์ก็จะมีทั้งพนักงานอัยการโจทก์แล้วก็ ตัวทนายโจทก์ร่วมที่หนึ่งที่สองนะฮะ ก็ก็ก็ใช้สิทธิ์ในการซักถามหรือถามค้านหรือถามติงพยานนะแล้วแต่กรณีนะครับ ตอนนี้ในส่วนของคดีในส่วนของคดีก็ต้อง นำเรื่องไปตามเวลานะ ที่ศาลท่านกำหนดไว้นะครับ ทำไมถึงเลื่อนไปนานจังนะก็เลื่อนตามเวลาที่ว่าทาง ศาลท่านว่างอัยการโจทก์ว่างแล้วก็ทนายโจทก์ร่วมว่างแล้วก็ทนายจำเลยว่างเพราะมีการนัดหลายฝ่ายครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับกำหนดการสืบพยานโจทก์และพยานจำเลย ก็ขอขอบคุณทาง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี นะของลุงพลป้าแตนนะฮะที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ในส่วนของรายละเอียดคดี อย่างที่เล่ามาทั้งหมดตั้งแต่ต้นแล้วจนถึงวันนี้ ก็ไม่อาจเปิดเผยได้ว่าพยานแต่ละปากเบิกความยังไงบ้างนะฮะ อะไรยังไงนะฮะก็ก็ไม่อาจแถลงหรือเปิดเผยได้ นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ
ก็ ก็เพิ่มเติม
ครับ
ในความเห็นทนายความ <coughs> ก็จะเป็นการหาข้อเท็จจริงจากวัตถุพยาน ซึ่งวัตถุพยานนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ หรือถ้าพูดชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นการ สืบจากศพ ก็คือ การพิสูจน์จาก ร่างร่างของผู้ตาย รวมทั้งอวัยวะ บางอย่างเช่นเส้นผม หรือรวมถึงลายนิ้วมือของผู้ต้องสงสัย เป็นนิติวิทยาศาสตร์ที่ที่เป็นพยานสำคัญในการ จะพิสูจน์ ถึงว่า มีการกระทำเกิดขึ้นและผู้กระทำนั้นเป็นใครจะต้องชี้ชัดลงไปได้โดย ไม่สามารถเป็นอย่างอื่น
ครับ
ครับถือว่าเป็นถือว่าเป็นพยานสำคัญในทางนิติวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็เป็น เป็นพยานชุดสำคัญสำหรับคดีนี้พอสมควร ทางทีมทนายก็เตรียมการ ที่จะขยายข้อเท็จจริงตั้งคำถามไว้หลายคำถาม เพื่อจะได้คำตอบจากกระบวนการ พิสูจน์หลักฐานนะครับรวมทั้งแสงซินโคตรอนด้วย
ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะต่อไป ต่อไปกระบวนการสืบพยานนี้จะเข้มข้นนะเข้มข้นก็คือว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนิติวิทยาศาสตร์นะทางนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์อย่างที่ท่านสุรชัยพูดแล้วว่า เป็นการสืบนะสืบหาคนร้ายจากศพหรือพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับศพ นะ หรือวัตพยานวัตถุต่างๆว่าใครเป็นคนร้ายนะครับซึ่งมีความลึกนะ ความลึกนะในเนื้อหาของในการสืบพยาน มากนะฮะพอสมควร ซึ่งบางครั้งนะในส่วนของ คดีทั่วไปอาจไม่มีนะตรงนี้จะละเอียดมากนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายนะ ทั้งนะก็คือ ประเด็นของคดีก็ต่อไปก็คือพยานบุคคลที่รู้เห็นว่าใคร เห็นว่าใครเป็นคนร้ายอะไรยังไงนะฮะในส่วนของโจทก์ก็หมดแล้วนะครับไม่มีนะฮะก็หมดแล้วก็แค่เป็นพยานวิทยาศาสตร์นะด้านวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์ยังสืบไปนะฮะ ที่จะสืบพยานไปข้างหน้านะ แต่ในส่วนของ พยานที่เหลือ ก็เหลือพยานอย่างที่ แถลงไปแล้วนะว่าเหลือพยาน นิติวิทยาศาสตร์นะด้านนิติเวชวิทยาศาสตร์นะสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ พวกนี้นะฮะ ที่เกี่ยวข้องซึ่งพยานแต่ละปาก คงจะมาเบิกความในประเด็นเหล่านี้นะ ซึ่งเป็นความรู้ด้านนิติวิทยาศาสตร์นะ นะว่า พยานหลักฐานที่โจทก์นำมาต่อไปข้างหน้านี้ฮะ สามารถรับฟังในด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่อย่างไร นะครับ ก็เป็นเป็นคดีหรือเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะ ที่น่าศึกษาในเรื่องนี้ นะฮะศึกษาในเรื่องนี้เพราะว่ามันมีความละเอียดลึกซึ้งพอสมควรครับ ก็ก็รอดูว่าพยานหลักฐานจะมาอย่างไงนะฮะว่าจะเบิกความยังไงบ้างแต่ว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องก็มีจำนวนมากครับทนายก็เตรียมพร้อมนะในคดีวันนี้ทนายก็เตรียมพร้อมสืบพยานเพียงแต่ว่าพยานโจทก์ไม่มาวันนี้นะฮะเพราะติดภารกิจนะติดประชุมติดภารกิจตามที่อัยการโจทก์แถลงครับผม ก็ก็ฝาก ยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็ก็ท่านในส่วนของทีมทนายก็ทำงานเต็มที่ครับ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับมอบให้ทีมทนายความ เรา ยัง ยึด ยึด ถือแนวเดิมก็คือว่า เราไม่ทิ้งคนไข้ระหว่างทางนะครับ เชิญ เชิญลุงพลป้าแตนครับ
ลุงพลนะลุงพลป้าแตนแถลง มี
ก็
อะไรจะขอบคุณ
สำหรับลุงพลเองก็ขอบคุณนะครับ เบื้องต้นก็ขอบคุณทานตะวัน แล้วก็ชายซันนะครับแอดมินช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็ช่องมนโอม นะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับทั่วโลกนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของลุงของป้านะครับก็เพื่อที่จะดูแลทีมงานทนายนะครับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทีมงานทนาย สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับนำโดยท่านสุรชัยชินชัยแล้วก็ทนายสงกา ทนายลุงปานนะครับแล้วก็ทีมงานทนายทั้งหมดนะครับที่ คุณหมอด้วยนะครับแล้วก็ ที่ไม่ได้มานะครับทุกๆท่านนะครับมีส่วนช่วย
มา
ในการช่วยเหลือนะครับให้ครอบครัวลุงป้าได้รับความเป็นธรรมก็ขอบคุณ มาณจุดนี้ด้วยครับ
อ่ะป้าแตนขอบคุณ
ป้าก็ คือไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนแล้วขอบคุณลุงขอบคุณไปหมดแล้วแล้วก็ลุงกับป้าก็ เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับทีมทนายทุกอย่างนะคะ อะไรที่ เป็นความสะดวกเป็นความสบายใจหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็จะทำเต็มที่ค่ะลุงกับป้านะคะแล้วก็ จนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะคะก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนนะอุดหนุนสินค้าเหมือนที่ลุงบอกนะคะแล้วก็ดูคลิปดู ไลฟ์ให้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ ขอบคุณค่ะไม่มีอะไรมากเลย
ครับ ก็วันนี้ยังยังยิ้มได้นะ
ยิ้มได้ทุกวันค่ะ
ยังมีความมั่นคงหนักแน่นและยิ้มได้นะครับ
<laughs> ยิ้มได้ทุกวัน
ครับผมครับ
แล้วก็
มีอะไรเพิ่มเติม
ก็นี่ก็ก็จะถึงปีใหม่แล้วนะ
ค่ะก็
จะถึงปีใหม่แล้วก็แล้วก็
อวยพร
<laughs>
เอ่อ
อืม
ก็ก่อนปีใหม่เราจะได้มาตอนนี้ก็อยากให้ท่านอ่า